สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้มีรถ เก๋ง สี่ประตูซีดาน นะครับ รุ่นนี้เกียร์ธรรมดา ราคาหลักหมื่นครับ นี่ครับ เป็น Honda City โฉมปี สองพันสี่ ครับ ปี สองห้าสี่เจ็ด นะครับ เป็นเบนซินล้วน คันนี้ไม่เคยแก๊สเลยนะครับ เบนซินล้วนๆ เครื่อง หนึ่งจุดห้า i-vtec นะครับ เกียร์กระปุกนะครับ ใครที่หารถใช้งาน หารถ คันนี้ก็ว่า จะเป็นรถแบบว่า หัดขับแรกๆนะครับ หารถราคาไม่แพง ใครที่เริ่มอยากหัดเกียร์ธรรมดาเนี่ย นะครับ หารถเก๋งนะครับ ขับ แถวหมู่บ้านนะครับ วันนี้ก็มีคันนี้มานำเสนอนะครับ รถก็ขายตามสภาพนะครับ แต่รับประกันว่าเครื่องเกียร์ดีรันปกตินะครับ คันนี้เป็น Honda City เครื่อง หนึ่งจุดห้า เบนซินล้วน i-vtec นะครับ รุ่นนี้นะครับได้ล้อแม็ก นะครับ นี่ครับ ได้ล้อแม็กของ Honda เลยนะครับ ดิสเบรกนะครับ แต่แม็กก็จะมีริ้วรอยการใช้งานตามสภาพ แต่คันนี้ดีหน่อยได้ยาง ยางลูกค้าเพิ่งเปลี่ยนมา ยางปี สองพันยี่สิบ นะครับ ยางปี ยี่สิบ ลูกค้าเพิ่งเปลี่ยนมาเป็นตัวของตัวดันลอปนะครับ ดิสเบรกนะครับ คันนี้ได้ดิสเบรก ดิสเบรกไม่พอนะครับ ทั้งหน้าและหลังครับ ทั้งหน้าและหลังได้ดิสเบรก เบรกดีแน่นอนนะครับ จะดีกว่าดัมแน่นอน นะครับ กระจกถ้าในไฟฟ้าไม่ต้องห่วงครับ ไม่ใช่กระจกมือหมุน คันนี้นะครับ City ปีศูนย์สี่ ได้กระจกไฟฟ้านะครับ นี่ครับ รถเบาะสภาพยังสวย ตัวนี้เป็นเบาะกำมะหยี่นะครับ นี่ครับ เบาะกำมะหยี่สมัยก่อนก็เบาะหรูครับ นะครับ นี่ครับ ตามคอนโซลก็อาจจะมีริ้วรอยการใช้งาน แต่ไม่มีแตกไม่มีร้าวแน่นอน หน้าจอทัชสกรีน รับประกันว่าใช้งานได้นะครับ แอร์เย็นฉ่ำแน่นอน เกียร์แมนนวลห้าสปีด เกียร์ไม่หลวม เกียร์สภาพตึงเลยนะครับ นี่เบรกมือนะครับ นี่เป็นรีโมทนะครับ กับหน้าจอเชื่อมต่อกันนะครับ โอเค พวงมาลัยนะครับ เป็นพวงมาลัย power นะครับ คันนี้ ไมล์สองแสนแปดนะครับ ไมล์สองแสนแปดเดี๋ยวมาสตาร์ทฟังเสียงเครื่องกัน รถสตาร์ทติดแล้ว เบนซินล้วนนะครับ ไม่เคยแก๊สนะครับ กระจกมองข้ามปรับไฟฟ้านะครับ นี่ครับ นี่ครับ กระจกมองข้ามปรับไฟฟ้า เห็นไหมครับ ใช้งานได้ปกติเลยในเรื่องของเทปวิทยุนะครับ โอเค นะครับ กระจกไฟฟ้า เกียร์แมนนวลห้าสปีด ฟังเสียงเครื่องครับ อาจจะมีซึมมีเยิ้มหน่อยนะครับ นี่ครับแต่เครื่องดังไพเราะนี่ครับ ไม่มีควันไม่มีไอครับ นี่ครับไม่มีควันไม่มีไอครับ นี่ครับ เครื่องดังดีปกติเลยรถไม่เคยแก๊สครับเสียงเครื่องจะดี นี่ครับ แบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่นี่ครับตามระยะการใช้งานพวกตัว คิว โค้ด นี้ยังอยู่เลยนะครับ ขาหน้าซ้ายขวาเดิมนะครับ รถไม่เคยชนเครื่องดีเกียร์ดีอาจจะมีซึมมีเยิ้มตามสภาพการใช้งาน นะครับ นะครับ ใครหารถ ราคาถูกใช้งานนะครับ รถภาษีหกเจ็ดภาษีไม่ขาดนะครับกระจกไม่แตกกระจกไม่ร้าวติดฟิล์มดีเรียบร้อยภายในสวยรถได้ยางปียี่สิบแม็กอาจจะมีสภาพตามการใช้งานภายในมีรอยนะครับ นี่ครับ ตามตัวรถเลย นะครับ นี่ครับ ตามคอนส่งคอนโซลเล่มเอกสารครบคันนี้เจ้าของอยู่ขอนแก่นนะครับเล่มเอกสารครบนะครับย้ำว่าเล่มครบนะครับ ประกันพวกพรบพรบนะครับตามกฎหมายอยู่ครบเลย นะครับรถดูดีแอร์เย็นขับได้นะครับทุกอย่างปกติเลยนะครับระบบ เอ ซี อยู่ตรงนี้นะครับ ใช้งานได้แอร์ไม่ตันนะครับแอร์เย็น ฟิล์มติดมาดีเรียบร้อยกระจกไฟฟ้าออโต้ใช้งานได้ทุกบาน นะครับ นี่ครับ นี่ครับรถเก๋งกระทัดรัดนะครับใครหาอยู่เกียร์ธรรมดาอยากลองใช้งานโทรสอบถามผมมาได้คันนี้คุณผู้ชมครับราคาค่าตัว เจ็ดหมื่น บาทครับ คันนี้ราคาค่าตัว เจ็ดหมื่น บาทบอกเลยว่าผมเอากำไรแค่ ห้าพัน ครับ ลูกค้าตี turn มาด้าสามเอาคันนี้มา turn ผมตีให้ หกหมื่นห้าพัน นะครับคันนี้ผมได้มาผมทำแค่ล้างครับมีแค่ล้างเพราะว่าเครื่องเกียร์อะไรทุกอย่างปกติอยู่แล้วไฟระบบระบบไฟฟ้าระบบอ่าแอร์อะไรมันก็ดีทุกอย่างแล้วไม่ต้องไปทำอะไรเลย นะครับ นะครับใครหารถใช้งานอยู่ราวประมาณนี้ เจ็ดหมื่น บาทขายถูกครับ อ่าถ้าเกิดให้ส่งส่งฟรีหนึ่งร้อยโลนะครับจริงๆสามร้อยโลนะแต่ว่าขออนุญาตนะครับเพราะคันนี้ไม่ได้บวกกำไรอะไรเลยนะครับขอแค่ค่าค่าเหนื่อยค่ามาล้างล้างรถค่าต่างๆเล็กน้อยๆค่าน้ำมันนะครับเอาแค่ ห้าพัน พอ นะครับพี่โอเคสนใจโทรถามมาได้นะครับเบอร์โทรขึ้นไว้ให้หน้าจอเลยเดี๋ยวตัดต่อเดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรไว้ให้นะครับรถอยู่จังหวัดขอนแก่นอยากมาลองขับอยากมาดูรถได้ช่วงล่างดีคันนี้ช่วงล่างดีเลย นะครับช่วงล่างดีลูกหมากนะครับไม่มีคอแน่นอนนะครับมาลองขับได้ครับอยากให้มาลองขับเลยนะครับรถดีจริงแม้จะอายุรถปีสองห้าสี่เจ็ดแล้วรถประมาณ สิบแปด สิบเก้า ปีก็ยังขับได้เหมือนเดิมนะครับเครื่องดีเกียร์ดีรับประกันให้สามเดือนเลย ผมรับประกันให้สามเดือนนะครับ เลขไมล์สอง สองแสนแปด สามพันสองร้อยสามสิบสองโล เลขไมล์ผมไม่จำกัดครับ ไม่ต้องไปสนใจครับ นับตั้งแต่สามเดือนที่ท่านซื้อไป ผมรับประกันให้เลยเครื่องเกียร์ ขอให้เช็คน้ำมันเครื่องกับหม้อน้ำไม่ขาดยินดีรับประกันครับ ตอนนี้คือซื้อไปแล้วท่านเอาไปโอนได้เลยนะครับ รับประกันการโอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นประมาณนี้คุณผู้ชมครับ ฝากกันด้วยสำหรับ Honda City คันนี้ เดี๋ยวเปิด อ่า ด้านท้าย เดี๋ยวเปิดด้านท้ายให้ดูด้วย นะครับ เดี๋ยวเปิดด้านท้ายให้ดูด้วย นี่ครับ นี่ครับ เบาะสวยครับ เบาะกำมะหยี่ครับ ระบบไฟอะไรใช้งานได้ปกติ แล้วก็รถเนี่ย สภาพสีสวยนะครับ แล้วก็มันมีรอยเล็กๆน้อยๆตามการใช้งาน เปิดท้ายดูกันนะครับ เปิดท้ายดูกัน นะครับ เห็นไหมครับ พวกนี้เดิมหมดเลยนะครับ นี่ครับ สองฝั่งซ้ายขวาครับ เหมือนกันครับ พวกนี้เดิมหมดเลย นี่ครับ รถไม่เคยชนครับ นี่ครับ ด้านในก็สามารถใส่ของได้ค่อนข้างว่าเยอะเลย นี่ครับ ลึกนะครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็นตัวอะไรอะ ตัวดึงอะ ไม่ทราบเหมือนกัน นี่ครับ ไม่รู้นี่ครับว่ามันดึงได้หรือเปล่านี่ครับ ตัวนี้นี่ครับ นี่ครับก็ประมาณนี้คุณผู้ชมสามารถใส่ของแล้วยางอะไหล่ดูก่อนครบหรือเปล่ายังไม่ดูเลยโอ้ยางอะไหล่ครบนะครับยางอะไหล่ครบนะครับพวกนี้นะครับเม็ดตรงเม็ดอาร์คเดิมหมดเลย นะครับ นี่ครับ ยางอะไหล่ครบนะครับเส้นตัวสีแดงอยู่ครบเลยนะครับลูกค้ารู้สึกว่าจะไม่ได้เอายางอะไหล่มาใช้เลยนะครับ พวกแม่ลงแม่แรงที่ยกขึ้นก็อยู่ครบ นะครับอาฝากกันด้วย Honda City คันนี้ตัว หนึ่งจุดห้า ตัวประหยัดครับเบนซินล้วนไม่เคยแก๊สเครื่องดีเกดีอาจจะมีซึมตามการใช้งาน นะครับ โอเคฝากกันด้วยครับผมราคาค่าตัว เจ็ดหมื่น บาทเท่านั้น นะครับส่งฟรีร้อยกิโลแรก นะครับ โอเคเจอกันครับผมสวัสดีครับ